ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีหาตังเติมเกมนะคะหรือหาเงินรายได้เสริมสำหรับเรานะคะ ผู้เล่นใหม่นะคะ ให้กดไปที่กิจกรรมนะคะกรอกโค้ดตามที่พี่ทิ้งไว้นะคะกรอกโค้ดเรียบร้อยแล้วรับหนึ่งแสนชิปไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมผูกเบอร์กับเกมด้วยนะคะ แล้วตอนแรกนะคะกดเลือกเกมที่เราจะเล่นนะคะ แต่พี่จะเลือกเป็นยิงปลานะคะสองคน คนที่เล่นใหม่นะคะ ให้กดห้องมือใหม่ค่ะ ลองเล่นก่อนค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ให้เลือกปืนที่เราจะเล่นเลยค่ะ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะคะ แตกง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็นะคะสำหรับน้องๆนะคะ ที่จะขายชิปหรือได้บัตรทรูมันนี่นะคะ ให้ไปดูคลิปที่พี่ลงก่อนหน้านี้เลยนะคะสำหรับน้องๆที่ตามหานะคะแจกกิจกรรมเพชรฟรีนะคะ ให้กดติดตามให้ครบหนึ่งหมื่นก่อนนะคะ แล้วพี่ก็จะมาทำคลิปแจกค่ะ